Closing. Please stand back from the doors. Thank you.
ไม่มีเสียงประกาศสถานีศูนย์สิริกิติ์ครับ เพราะว่าไม่ได้จอดรับส่งครับ มีเสียงเจ้าหน้าที่ประกาศบอกเลยครับผมว่ารถขบวนนี้จะไม่หยุดรับส่งที่สถานีศูนย์สิริกิติ์ จะไม่หยุดรับส่งตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า นะ
สถานีศูนย์สิริกิติ์ ศูนย์สิริกิติ์ สถานีต่อไป สถานีสุขุมวิท จะ Passengers may line on the station. Next station, Passengers may change the line at this station. สถานีสุขุมวิท
เนี่ย มาจอดสุขุมวิทเลยฮะ
สุขุมวิท โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
รถไฟฟ้าขบวนเก่ามาพอดีเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเสียงขบวนเก่าจะต่างจากขบวนใหม่หรือเปล่า
ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you.
สถานีต่อไป สถานีศูนย์สิริกิติ์
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถขบวนนี้จะงดให้บริการที่สถานีศูนย์สิริกิติ์ หากต้องการความช่วยเหลือ กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่สถานี ขออภัยในความไม่สะดวก ขอบคุณค่ะ
จะเห็นได้ว่ารถขบวนเก่าเสียงประกาศจะดังกว่าขบวนใหม่ครับผม เมื่อกี้ขบวนใหม่เสียงประกาศแบบเบามากแทบไม่ได้ยินเลยครับ เนี่ยคือข้อดีของรถขบวนเดิมนะ วันนี้ รถไฟฟ้าไม่จอดสถานีศูนย์สิริกิติ์นะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า ครับเพราะมีประชุมเอเปคครับผม นอกนั้นก็จะจอดตามปกติครับ เนี่ยศูนย์สิริกิติ์
สถานีต่อไป สถานีคลองเตย Next station คลองเตย
เดี๋ยวผมลงสถานีนี้แล้วเดี๋ยวผมเดินพาไปดูด้านบนนะครับว่าข้างบนบรรยากาศจะเป็นอย่างไร
สถานีคลองเตย คลองเตย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ คลองเตย Station. Please mind the gap between train and platform.
วันนี้มีประชุมเอเปกวันแรกครับ จะเห็นได้ว่าทางเข้า ตรงถนนรัชดาฝั่งพระรามสี่นี่ก็โดนปิดแล้ว แล้ว ทางลงตรงนี้ก็โดนปิดเหมือนกันนะ คือผู้ที่จะเข้าไป ได้ต้องมีบัตรเอเปกนะครับผมเมื่อกี้ว่าจะลองมาถ่ายรถ shuttle bus ดูแต่ปรากฏว่าไม่มีบัตรเขาเลยบอกว่าไปไม่ได้ฮะงั้น แล้วเราก็ต้องกลับครับผม เนี่ยคนที่ไปเดิน ข้างในนั่นน่ะก็คือผู้ที่มีบัตรหรือผู้ที่เกี่ยวข้องที่อยู่ใน ที่อาศัยอยู่โซนนี้ครับผม เนี่ยนี่ก็ถ่ายมาให้ดูครับผม วันนี้ เอ็ม อาร์ ที ที่นี่
คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมมีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ
ก็ไม่เปิด ครับผม